ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्।
โอมมะอะอุนะโมพุทธายะบุญรักษาธรรมะคุ้มครองท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์เวลา1 ทุ่มตรงถึงบ่ายถึงตีถึง2 ทุ่มนะครับกับผมอาจารย์ธาดาวันนี้ตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่ามีแขกรับเชิญ2ท่านล้วนแต่เป็นปาฏิหาริย์ทั้งนั้นสมกับชื่อรายการผ่าโลกปาฏิหาริย์ที่จะนำปาฏิหาริย์ดีๆสู่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ที่เราจะได้พบกันคนท่านอาจารย์ท่านแรกคนแรกนะครับก็คือเป็นพรสายยานปู่ท้าวเวสสุวรรณปู่ท้าวเวสสุวรรณเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า พิธีที่ในศาสนาพุทธแล้วลึกถึงก็คือเรื่องของสายการสวดพานยักษ์แต่เรามีความเชื่อกันว่าปู่ท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้รักษาทรัพย์แผ่นดินแห่งโลกนี้และเป็นจตุโลกบาลที่ประจำทิศเหนือดูแลเป็นเจ้าแห่งยักษ์และดูแลมวลพูดผีปีศาจนั้นชนะมารชนะผีและยังร่ำรวยจริงหรือเปล่าเขามีประสบการณ์และเป็นสายยานวันนี้ท่านผู้ชมจะได้รับพรจากเขาทุกคนนะฮะและมีของดีที่จะมาแจกนะครับเพียงแต่ท่าน SMS มาพักทักทายมาพูดคุยมาส่งคำถามนะครับพิมพ์ข้อความของคุณส่งมาที่ 4642605 ได้ทุกช่วงเวลานะครับ SMS ของท่านนะครับที่มือถือของท่าน พิมพ์ข้อความของท่านที่ต้องการจะพูดคุยส่งมาที่ 4642605 หรือถ้ามีบุญร่วมกันนะครับ ช่วงนี้ผมเปิดสายโทรมาวันนี้มีของดีอะไรแจกแน่นอนเดี๋ยวให้เขาแนะนำนะครับส่วน แขกรับเชิญคนที่2นะครับปกติเราจะรู้จักเรื่องหมอดูโหราศาสตร์ไทยแล้วอีกอันนึงคือเลข7ตัวเลข7ตัว4ฐาน9ฐานก็ไม่แปลกแต่วันนี้9ฐานยกกำลัง2และก็เกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับความปาฏิหาริย์ลึกลับว่าอยู่ๆเขาได้วิชาตรงนี้มาจากไหนนะครับตอนนี้นะครับไม่รอช้าก่อนที่จะเข้าเรื่องผมแนะนำบางท่านติดตามรายการผมเป็นประจำอยากจะดูย้อนหลังก็ไปที่เว็บไซต์ปาฏิหาริย์ .com นะครับอยู่ด้านล่างนะครับ www.patiharn.com หรือจะ BB มาพูดคุยกับผมได้นะครับรับแอดทุกคน 26B boy D dog 3388 26 B boy D dog 3388 หรือไม่มีเทคโนโลยีนะครับเขียนจดหมายมาพูดคุยนะครับ ตู้ปน33ปนฝสันติสุขกรุงเทพ10113นะครับและหนังสือที่ผมเขียนประจำทุกเดือนนะครับก็คือหนังสือพลังเทวะนะครับใกล้จะออกแล้วเล่มนี้มีของดีแน่นอนและอีกอันหนึ่งก็คือพุทธจักรพระเครื่องตอนนี้ไม่รอช้านะครับวันนี้เราพบกับคุณพรธารีเย็นฉ่ำหรือเรารู้จักกันนะครับเนี่ยย่านแถวทุ่งครุว่า คือชื่ออาจารย์แก้วสายญาณบารมีนะครับแห่งท้าวเวสสุวรรณนะครับตอนนี้อยู่ข้างๆผมแล้วสวัสดีครับ และแขกรับเชิญนะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์แก้วใช่ไหมครับ สวัสดีครับ ครับผมมาพูดคุยกับอาจารย์แก้วนิดนึงนะครับว่า ประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไรครับทำงานทำอาชีพอะไรมานะครับแล้วทำไมถึงมานับถือปกติถ้านับถือ พระเทวดาพระศิวะพระอินทร์ พระพุทธเจ้าไม่แปลกแต่นี่มานับถือองค์ท้าวเวสสุวรรณซึ่งจะมีน้อยคนเรียกว่าเป็นกลุ่มคนเล็กๆกลุ่มหนึ่งนะครับยังไงครับเมื่อก่อนทำอะไรมาจากไหน
ค่ะ
ครับ
ชื่ออาจารย์แก้วนะคะ ชื่อพรธารี ทำงาน ปัจจุบันทำงานอยู่ที่กรมศุลกากรค่ะ
อ๋อยังทำงานอยู่เหรอครับผมนึกว่า
ค่ะ
มา
แต่ว่าเปิดรับลูกศิษย์เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์อะค่ะ
รับใช้ เสาร์อาทิตย์นะครับอย่างไรครับก็คือเป็นเขาเรียกข้าราชการสิครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นข้าราชการ
ใช่ข้าราชการก็แล้วไปมาอย่างไงถึงมารับสายญาณบารมีของ
คือเริ่มแรกเนี่ยจริงๆเป็นคนที่ออกจะไม่ค่อย เชื่อเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ ทีนี้ก็เป็นคนที่พูดอะไรตรงๆ ตรงไปตรงมา
ครับ
ค่ะ ก็มีอยู่วันหนึ่งก็พูดกับเพื่อนๆที่อยู่ที่กรมศุลนะคะ ก็พูดกันเล่นๆบอกว่าเนี่ยไปทำไมอะไรทำไมต้องเอาเงินไปให้เขาอะไรประมาณเนี้ยพูด
อะไรใคร ตำหนักทรงเพื่อนไปตำหนักทรง
ค่ะเพื่อนชวนไปเราก็เลยไปด้วยทีนี้ เพื่อนก็บอกเนี่ยแม่นนะอย่างงู้นอย่างนี้ก็เลยมีความคิดว่า เอ๊ะทำไมเงินอยู่ในกระเป๋าดีๆทำไมชอบเอาไปให้เขา ใช้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบบางที่เนี่ยก็ไม่ได้ลบหลู่หรืออะไรแต่ว่าเราก็พูดให้เพื่อนฟังว่าทำไมถึงต้องไปอะไรอย่างเงี้ย
กว่าเราจะหาเงินมายากลำบาก
ใช่ ทีนี้ก็เลยบอกว่าทำไมต้องไปด้วยไปแล้วมีอะไรดีขึ้นไหมอะไรก็พูด
งมงายหรือเปล่า แล้วเพื่อนชวนไปไหนอ่ะนะไปไหน
ไปเพื่อนชวนไปหลายที่อะค่ะ
อ๋อเป็นเพื่อนตระเวนหาตามร่างทรง
ค่ะบางทีเขามีเรื่องกลุ้มใจเรื่องโชคลาภเรื่องแฟนไปมี แฟนใหม่อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะเขาก็จะเดินสายเลยทีนี้
ครับผม
ก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ยค่ะ
โอเคแล้วไปเจออะไรประสบการณ์แปลกๆถึงกับมาเปลี่ยนจากคนไม่เชื่อ
ทีนี้พอตกกลางคืนพอพูดไปแล้วเนี่ยพอคืนนั้นน่ะกลับมาเนี่ย ก็ปกติเป็นคนชอบสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่แล้ว
สายพุทธ
ค่ะ
นะครับผม
ทีนี้ก็สวดมนต์หลังจากสวดมนต์นั่งสมาธิอะไรเสร็จก็ทานข้าวอะไร เป็นปกติทีนี้กำลังจะเข้านอนก็รู้สึกว่า มันเหมือนกับแบบมาบีบหัวใจอ่ะคือ แบบใจมันจะหยุดให้ได้เลยก็เลยบอกที่บ้านบอกว่าเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยหัวใจมันจะหยุดให้ได้เลยพาส่งโรงพยาบาลหน่อยสิ แล้วทีนี้ที่บ้านก็ตกใจเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆเมื่อกี้ก็ทานข้าวกันอยู่ดีๆก็ไม่เห็นว่าจะป่วยหรือจะมีอาการพวกนี้เลยทีนี้ก็อยู่ดีๆมันก็ดันขึ้นมาแบบดันจนทนไม่ไหวอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็เลยแบบว่าไม่ไหวแล้วให้พาส่งโรงพยาบาลหน่อยทีนี้พอสักพักเดียวเท่านั้นน่ะ
ครับ
แฟนก็มาเปลี่ยนเสียงเลยเปลี่ยนเป็นเสียงแบบเสียงผู้ชายเลย
แฟนอยู่ข้างๆนี่เปลี่ยนเสียง
ไม่ใช่ตัวอาจารย์เองอ่ะเปลี่ยน
ตัวเราเอง แล้วรู้สึกตัวเหรอครับ
คือแฟนเล่าให้ฟังไงคะว่าตอนนั้นอ่ะ
อ๋อแต่เราไม่รู้เรื่องละ
คือไม่ใช่เราเลยคือหน้าตาเนี่ยโอ้โหแบบดุดันมากเลยแล้วแบบกลายเป็นคนละคนไปเลยอ่ะจากแบบพูดนุ่มๆพูดแบบผู้หญิงอย่างนี้กลายเป็นแบบเสียงห้าวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแฟนก็บอกว่าแฟนก็นึกว่าผีเข้าหรืออะไรเงี้ยเพราะแฟนก็คนสมัยใหม่เหมือนกันแฟนก็บอกเอ๊ะเป็นอะไรเนี่ยผีหรืออะไรเข้าเนี่ยทำไมแก้วเป็นอย่างนี้
อืม อืม ครับ
ทีนี้ก็เลย แฟนก็เลยตกใจแล้วลุงลูกก็ตกใจกันหมดเลยร้องห่มร้องไห้พอสักพักหนึ่ง แฟนก็บอกว่า ให้เดินไปที่ห้องพระอ่ะแฟนก็เดินไปที่ห้องพระแล้วจะมีปู่อยู่นับถือปู่องค์เนี้ยค่ะท่านเจ้าประคุณโตะ
ชีวกโกมารภัจ
ไม่ใช่นะคะท่านเป็นสายทางอิสลามอ่ะ
ไม่ใช่ รอ
พ่อใหญ่ค่ะเป็นอาจารย์คือแบบว่า เมื่อก่อนนี้ที่บ้านมีปัญหาอะไรก็จะไปหาท่านแล้วทีนี้
อืม
ไปเนี่ยก็เลยไปแฟนก็เลยจุดธูปบอก พอสักพักหนึ่ง ที่มาอยู่ในตัวของอาจารย์เนี่ยก็พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้อ่ะภาษาทางเทพทางอะไรเนี่ยแฟนก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกันทีนี้ก็พูดไปพูดมาพอสักพักหนึ่ง
ครับ
อาการพวกนั้นน่ะก็หายเป็นปิดทิ้งเลยอะค่ะ
อืม
คือแบบจากหายใจไม่ออกแบบหัวใจจะมันเหมือนหัวใจจะหยุดเต้นน่ะประมาณนั้นนะคะนั่นน่ะอาการพวกนั้นน่ะหายเป็นปิดทิ้งเลยแล้วก็ขึ้นไป ก่อนที่อาการพวกนี้จะออก จะหายเนี่ย ท่านบอกว่า ให้ขึ้นไปขอขมากูเดี๋ยวนี้
อืม
และถ้าไม่ขอขมากูเนี่ยเดี๋ยวกูจะทำให้ยิ่งกว่านี้พูดประมาณเนี้ย
แล้วกูคือใครเรารู้ไหมตอน
ตอนนั้นไม่รู้เลยว่าเป็นใครค่ะ
อ่าครับ
จนกระทั่งแบบ พอไปเนี่ยหาพ่อใหญ่เนี่ยค่ะถึงได้รู้
ไม่พอใหญ่คือ
พ่อใหญ่คือเนี่ยค่ะองค์
เป็นคนธรรมดา มีตัวตน
เป็น ไม่มีตัวตนแต่หมายถึงว่าเราไปที่ตำหนักท่านเนี่ย
อ๋อ
ค่ะมีแบบญาติกันนับถือเนี่ย
ครับ
ท่านก็ทักทายเหมือนกับว่าเตรียมกันมาเลยเหมือนกับว่ารู้ได้ยังไงเอ๊ะเหตุการณ์พวกนี้อยู่ที่บ้านเราแต่พอไปถึงที่นั่นเนี่ยท่านทักว่าเนี่ยอาการอย่างนี้ใช่ไหมอะไรอย่างนี้พูดอย่างนี้ใช่ไหมคือ
อืม
เนี่ย
อืมแล้ว
เป็นเหตุให้เราต้อง แบบรับ ก็เลยรับท่านรับขันค่ะ
รับมารับขันแล้วก็คือยอมรับขอขมาแต่มันก็ไม่น่าจะมาเกี่ยวกับว่ามาเป็นผู้ให้พรหมายถึงว่ามาเป็นสายญาณของท่านเลย
ค่ะ
ตรงนี้อยู่ๆท่านมาลงประทับหรืออะไรยังไงครับ
อ๋อ
แล้วมาได้ยังไงอันนั้นคือหายจากโลกละ
ฝันด้วย ค่ะ ใช่ทีนี้หายแล้วทีนี้ท่านก็บอกว่าเนี่ย
หายจากที่โดนคำขอขมาละ
ท่านจะมาที่ตัวแล้วท่านก็บอกว่าถ้า
มาฝันนะครับ
มาด้วยมาผ่านด้วยแล้วก็ฝันด้วยค่ะ
อืม
บอกว่าถ้าสมมุติรับท่านเนี่ยและ ท่านจะมาเพื่อที่จะช่วยเหลือมวลมนุษย์ เพราะฉะนั้นท่านมาเนี่ยท่านมาดีแน่นอนให้รับท่านไว้เถิด
ครับ
อย่าดื้อดึงเลยทีนี้ถ้ารับเราก็ต้องเต็มใจรับด้วยใจคือรับด้วยทั้งสามีภรรยาจะต้อง ควบคู่กันหมายถึงรับก็จะต้องเต็มใจรับด้วยกันทั้งสองฝ่ายทีนี้ถามสามีแล้วสามีก็
อืม
ยินดีถ้าท่านมาดีที่จะช่วยมวลมนุษย์เราก็จะได้บุญด้วยและตัวเองก็ชอบอยู่แล้วค่ะจริงๆแล้วตัวเองเนี่ย ชอบสิ่งลี้ลับอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ที่ไปตำหนักอะไรอะไรเงี้ย คือบางที่เนี่ย คือเราก็ ใช้วิจารณ
วิจารณญาณนะครับ
ญาณของตัวเองว่าเออ
มันจริงไหมเท็จไหม่
ใช ใช่เราก็ต้องค่ะนั่นแหละ
หลอกลวงหรือเปล่าตำหนักนี้ ครับผมแล้วอยู่ๆมาก็ยอมรับท่านละ
ค่ะทีนี้อะไรอะไรพอยอมรับอะไรมันก็รู้สึกมันดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
แล้วก็ แล้วเริ่มมามีลูกศิษย์ได้ไงคนแรกยังไง คนแรกไม่ คนแรกคือคนนี้ป่ะ
ก็ ใช่ค่ะ
มันรู้
ก็อ๋อ
ขอสัมภาษณ์เลยดีกว่า
คนแรกนี่องค์คนนี้ลูกศิษย์เอกค่ะ
เอาขอคุณผู้หญิงก่อนขอคนใกล้ตัวก่อน
ค่ะ ค่ะ
มารู้จักอาจารย์แก้วได้ไงครับคุณอะไรแนะนำตัวก่อนครับ
ค่ะ ชื่อวานีเหล่ารุชพงศ์นะคะคือ
เสียงดังหน่อยครับผม
ทำงานที่เดียวกับพี่เขาอะค่ะที่กรมศุลกากร
ครับผม
ค่ะแล้วก็พอดีมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว ก็เลยมาปรึกษาพี่เขาพี่เขาก็แนะนำตอนแรก ก็ไม่คิดว่าที่พี่เขาแนะนำมาจะเป็นสิ่งที่ ถูกต้องหรืออะไรอย่างเงี้ยคือพี่เขาพูดมาอย่างนี้ใช่ไหมลักษณะ เรามีปัญหาอย่างนี้ใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ ตอนแรกก็ไม่เชื่อ
อืม
ตอนแรกก็ยังไม่เชื่อคิดว่าพี่เขาแบบประมาณว่า พูดไม่แบบไม่ใช่ความจริงอะไรอย่างเงี้ยพอตอนหลังเราถึงพิสูจน์ได้รู้ว่าโอเคที่พี่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือเรื่องจริงที่เราเจอมา ที่ประสบมาแล้วก็เรื่องหน้าที่การงานด้วย
อืม
คือท่านจะ
ถ้าตอนนั้นรู้อย่างว่าท่านเพื่อนรุ่นพี่เนี่ยเป็นสายญาณบารมีเป็นร่างทรงเป็นอะไรนี่นะ
ตอนแรก แต่รู้ว่าท่านมีองค์แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไงคะแต่คือตอนมาพูดเนี่ยก็คือมีความรู้สึกว่าเอ๊ะพี่เขา
มีองค์ เพราะคนเคยเจอกันทุกวัน
หาใช่ก็ไม่คิดไงคะก็คือเคยคุยหยอกล้อเล่นกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วอยู่ๆพี่เขามาพูดตรงนี้เราก็เลยก็เริ่มแบบทีแรกก็ตอนแรก10%ก่อนยังไม่เชื่อ
ครับ เอาอะไรที่ตรงๆเพลงเลยอ่ะ
อย่างเรื่องสามีเมียน้อยมีเมียน้อยโอเคเรื่องนี้
โอเค นะกล้าพูดออกเสียงทีวี
อ่า
นะท่านผู้ชมคนไหนมีปัญหาเนี่ยน่าหนึ่งประเด็นละที่น่าจะช่วยได้
อันเนี้ย คือ แล้วสองเรื่องโชคลาภนะคะอาจารย์
โชคลาภมีใครได้ข่าวว่า นะครับก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าท่านเป็นผู้รักษาทรัพย์แผ่นดินใช่ไหมทรัพย์โลกแต่ว่า
ใช่
เมื่อกี้เราคุยกันก่อนเข้ารายการมีคนถูก หวยแหละ7 งวดซ้อนใช่ไหม
ค่ะ
ใครเอ่ย
อาจารย์นี่แหละค่ะ
โอ้โห
อาจารย์ดูเอง
อย่างนี้ก็
แต่ต้องปฏิบัติดีๆนะคะหมายถึงว่าสวดมนต์นั่งสมาธิ คือพูดดีคิดดีทำดีแล้วเราก็จะได้สิ่งพวกนั้นคือเราไม่ได้คือเราที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้หวังผลแต่นี่เป็นสิ่งที่แบบว่าท่านเหมือนกับท่านตอบแทนเราที่เราได้อุตส่าห์บำเพ็ญความดีมา
หลังจากที่รับมา
ใช่ใช่ค่ะ
นานแค่ไหนครับถึงได้ถูก7 งวดซ้อนขนาดนี้
เนี่ยเล่นเล่นกับเนี่ยค่ะ
ค่ะเล่นกัน
อ๋อนี่ เฮ้ยอย่าพูดกันเลยเอาฝากดูแลกันละกัน
ดูแลกันแล้วกันอาจารย์
นะครับ นี่ก็ได้พ่วงไปด้วยสิ อ๋อ
ก็อาจารย์จะบอกว่างวดนี้เล่นได้นะโอเคอาจจะบอกเลยในแนวทางว่า
ครับ
เล่นได้งวดนี้หยุดก่อนอะไรเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
อ๋อจะรู้แต่ละคนด้วย
ค่ะจะ
ถ้าอย่างนี้ถ้าคนนี้จะถูกแต่คนนี้ไม่ถูกก็ทำให้ไม่ถูกไปได้
คือจะสื่อ ไม่อาจารย์จะสื่อสารกันตลอดไงคะว่าพี่งวดนี้เล่นได้ไหมอะไรเงี้ยก็คือจะถามอาจารย์
โหดีนะครับมีเทพประจำองค์ก็ดีอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นั่นก็คือเรื่องโชคลาภเรื่องสามีเมียไม่น้อย ต้องเมียมากสิ
แล้วก็ เรื่องปัญหาชีวิตต่างๆบางทีบางครั้งเราจะถามแบบเหมือนเป็น guideline อาจารย์ว่า
อ๋อโอเคเป็นเรื่องของผู้หญิงกับผู้หญิง
อันนี้จะทำดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือก็
โอเค นะครับ
จะตรงทุกอย่างที่คือที่อาจารย์พูดมา
ครับ ก็เดี๋ยวกลับมาที่อาจารย์แก้วหน่อยนะครับ
ค่ะ
ก็ว่า นะครับว่าปู่ประทับเนี่ยวันไหนบ้างถ้าท่านผู้ชมอยากไปอยู่แถวไหน
วันเสาร์ค่ะวันเสาร์กับวันอาทิตย์
อยู่ตรงไหนครับของแถวทุ่งครุ
อยู่ซอยประชาอุทิศ35นะคะตำบลบางมดอำเภอทุ่งครุ
ครับผมโทรไปนัดก่อนก็ได้ใช่ไหมครับเบอร์โทร
ค่ะ ค่ะแต่ขอร้องว่าให้โทรไป นัดล่วงหน้าเพราะว่าบางทีไปทำบุญหรือ
ครับผม
ส่วนใหญ่จะไปทำบุญกันนะคะ
ก็วันหยุดเนาะ
ค่ะ
083-990-147 ใช่ไหมครับ
ค่ะ 083-999-0147 ค่ะ
083 99 เอ้ย 999 0147 นะครับ แล้วก็มีค่าครูค่าบูชายังไงครับ
อืม ค่าครูเนี่ย199 บาท
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็เวลาปู่ประทับเนี่ยช่วยด้านไหนบ้าง
ก็จะครอบคลุมหมดอะค่ะคือใครส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการงานแล้วก็โชคลาภ
ที่ โชคลาภนี่มาอันดับหนึ่งเลยนะเศรษฐกิจตอนนี้
อันดับหนึ่งเลยค่ะโชคลาภเนี่ย <laughs> แล้วก็การงาน
แล้วไล่พงไล่ผีไล่มารเพราะว่าเรารู้ว่าท่านเป็นเจ้าแห่งยักษ์แล้วเป็นเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเรื่องของการสวดพันยักษ์ที่มาให้พระพุทธเจ้า
ใช่ ค่ะ
นะครับว่า เวลาพระสงฆ์องค์เจ้าไปไหนครับลำบากเจอมนุษย์มาเบียดเบียนนะครับ
ค่ะ
ท่านก็เลยให้ว่ามาบอกพระพุทธเจ้าว่าทำมนต์สวดพันยักษ์อันนี้เถิดนะครับเป็นทาน
ใช
แล้วมีใคร่มาให้ไล่พงไล่ผีแก้คุณใส่บ้างไหมหรือส่วนใหญ่มาโชคลาภ
ส่วนใหญ่จะมาแต่เรื่องโชคลาภ
แปลว่านี่ปางนี่ปางร่ำรวยแน่นอนนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ เรื่องไล่ผีหรืออะไรนี่ยังไม่เคยเจอนะคะส่วนใหญ่จะอาจารย์คะเมื่อไหร่จะรวยเมื่อไหร่จะมีโชค
โอเคนะ
ขอเลขเด็ดอะไรประมาณเนี้ย
หยุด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 เดี๋ยวท่านผู้ชมอยากจะได้เรามาคุยกับอีกท่านหนึ่งดีกว่ายืนนั่งจะง่วงนอนอยู่แล้วนะครับคุณบี้ชื่ออะไรครับ
มีชัยนิมนุสรกุลครับ
ครับผมเป็นใครมาจากไหนมารู้จักอาจารย์แก้วได้ยังไงครับ
มารู้จักด้วยที่ว่าลูกผมกับลูกพี่แก้วเป็นเพื่อนกัน
ครับ
นะครับ เป็นเพื่อนกันพอลูกเป็นเพื่อนกัน พ่อแม่ก็เลยรู้จักกันนะครับ เป็นเพื่อนกัน ก็เลยมารู้ว่า มาทราบว่าพี่แก้วเนี่ย มีองค์ ก็เลยลองมาศึกษาดูครับว่า มีเรื่องอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย ให้พี่แก้วเขาชี้แนะ ให้ปู่ชี้แนะ แนะนำว่าจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็สำเร็จ ก็ปู่ก็จะชี้แนะว่า เขาจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเราก็เตรียมตัวว่าจะเป็นอย่างนี้ แต่ก็สำเร็จทุกครั้งอะครับ
ก็คือเรื่องการงาน
ครับ
หน้าที่โชคลาภเหมือนกัน
ครับ
นะครับ วันนี้เรามากับความร่ำรวยนะครับท่านผู้ชมแล้วมีอะไรที่โดนตรงๆมั่ง7ตัวซ้อน
ไม่มีครับ ก็อย่างเรื่อง
3ตัวตรง
ไม่ค่อยได้ซื้อครับไม่ได้ซื้อ
อ๋อนี่ดูหน้าตามาดทำงานนักธุรกิจนะครับ ทีนี้นะครับวันนี้เมื่อกี้คุยกันเรื่องเลขมงคลผมอยากได้นี่ปลายเดือนละอาจารย์ครับเลขมงคลสำหรับวันที่1นี้น่าจะมีอะไรเด่นนะครับบอกได้ไหม
อืม
ท่านผู้ชมจันดำ
วันนี้น่าจะ1กับ6ค่ะ
1 กับ 6นะครับท่านผู้ชม นะครับทีนี้ วันนี้นะครับสายสดนะครับพูดคุยกัน 023120421 อาจารย์นำสิ่งดีๆมามอบให้ท่านผู้ชมมีอะไรบ้างครับท่าน
อืม มีสาลิกาลิ้นทองค่ะแล้วก็
สาริกา
องค์พระพิฆเนศวร
องค์พระพิฆเนศนะครับ
ค่ะแล้วก็ปู่จตุทิพเนศค่ะ
ผู้คืออะไรดีแต่ละคนควรจะเหมาะในการ บูชายังไงแต่ละอาชีพหรือยังไงไล่หน่อยครับ
องค์สาลิกาลิ้นทองเนี่ยค่ะ
องค์สาริกานะครับนี่นะครับเดี๋ยวซูมหน่อยนะครับ
จะเหมาะสำหรับผู้ที่ทำมาค้าขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองเกี่ยวกับ
ต้องใช้การพูดคุย นะครับสาริกานี่นะครับ
ค่ะที่ต้องใช้วาทศิลป์ในการพูดอะไรอย่างเงี้ย
นะครับโอเค
ค่ะ แล้วก็องค์พระพิฆเนศนี่ก็เทพเจ้าแห่งความสำเร็จชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นศิลปินหรืออะไรงานช่างที่ต้องใช้ตัวเองทำงานศิลปะ
ค่ะ ศิลปิน ค่ะ ค่ะส่วนองค์ปู่เนี่ยจะคอยจตุทิพเนตรค่ะ
แล้วองค์ ปู่อะไรนะ จุตทิพจตุทิพเนตร
หมายถึงว่าเป็นปู่ทิพย์คือหมายถึงว่าท่านจะมองเห็น เหตุการณ์ล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยได้อย่างแม่นยำทำนายทายทักหรือว่า
อ๋อ โดยเฉพาะอาชีพหมอดูน่าจะมี
ใช่ค่ะแล้วก็ป้องกันภัย
นะครับ
สุดยอดค่ะ
ครับผมพูดคุยในรายการนะครับ 023120421 ให้เลือกรับองค์หนึ่งนะ นะครับเรื่องลับอย่างหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
มีสายเข้ามาหรือเปล่าถ้าพอดีหน้าจอมอนิเตอร์ตรงนี้ดับนะครับว่าเข้ามาหรือเปล่า นะครับ อ่ะ มีครับคุณพรพิมลนะครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับจากไหนครับ
สวัสดีค่ะ และอยู่ปราจีนค่ะ
ที่ไหนปราจีนบุรีนะครับ
ค่ะ
ครับผมปกติรู้จักท้าวเวสสุวรรณไหมครับ
รู้จักค่ะ
บูชาไหมครับนับถือไหมเอ่ย
บูชานับถือมากเลยค่ะ
วันนี้เราได้สายญาณบารมีของท่านมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
ครับผมพูดคุยได้ครับจะถามอะไรครับ
อยากถามโชคลาภการค้าขายแล้วก็สุขภาพตัวเองอะค่ะ
ครับอย่าลืมนะครับเมื่อกี้มีเลขมงคลสำหรับสัปดาห์หน้านะครับ16นะครับช่วยจำกับผมหน่อย
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ นะครับอันนี้ก็จะถามดวงเหรอประมาณนั้น
อยากทราบว่าตอนนี้ ทำค้าขายทำมาค้าตอนนี้กำลังค้าขายเปิดซูเปอร์มาร์เก็ตจะค้าขายอยู่อะเป็นยังไงบ้างคะอนาคต
ที่ปราจีนบุรี
ค่ะ
ครับ
ค้าขายอะไร
ค้าขายซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดซูเปอร์มาร์เก็ตมินิมาร์ทเล็กๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
เหมือนกับเซเว่นอีเลฟเว่นคู่แข่งเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะพระแม่ครับ
แต่ดีไม่ดีนะ
ปู่ครับปู่
อ๋อถามอาจารย์ใช่ไหมคะ
ขอถามปู่ครับถาม
ว่าดีไม่ดี
อาจารย์ผ่านปู่ไป
ถาม
นะครับ
ค่ะ
ก่อนสิ
ถามอาจารย์ผ่านปู่ไว้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวปู่อัญเชิญปู่มาแล้วนะครับ
ค่ะ
เกิดปีอะไรนะ
ชื่ออะไรนะคะ
พรพิมล
ชื่อคุณพรพิมล
พร
ค่ะ
นะครับ
พิมลสายสดนะคะ
สายไม่สายสดคือโทรเข้ามา
ค่ะ
อ๋อ
นะครับ
เออเออพรพิมล ขอโทษนะคะ
ค่ะ
ผิวขาวป่ะคะ
ผิวดำแดงอะค่ะ
อยู่จังหวัดต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
ปราจีนบุรี
ค่ะจริงๆแล้วบ้านตัวเองอะอยู่แม่กลองนะคะแต่ว่ามาทำงานที่ปราจีน มาเปิดซูเปอร์มาร์เก็ตที่ปราจีนเนี่ยค่ะ ตอนที่บ้านอยู่สมุทรสงครามอะค่ะ
โอเค ขออนุญาตหน่อยนะคะ
ขออนุญาตนะครับท่านจะเข้าสมาธินะครับติดต่อกับปู่เบื้องบนเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
ถามว่าเกิดวันอะไร ดีไม่ดีก็บอกเขาไปให้ปู่บอก
ตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเกี่ยวกับสุขภาพ
ปวดหัวใช่ไหมคะ
ปวดหัวมากเลยค่ะ
ค่ะ
แก้ยังไงปู่บอกแก้สิ
ทำไม สวดมนต์บ้างหรือเปล่าคะ ไม่ค่อยได้สวดนี่คะ
ใช่
ลองสวดมนต์แล้วนั่งสมาธินะอะไรจะดีขึ้น
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วอย่างกรณีนี้เอาองค์ไหนไปบูชาดีครับปู่
เอาปู่จตุทิพเนตรค่ะดีที่สุด
ครับเอาปู่ฤาษีไปบูชานะครับ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวค่ะอยากทราบอีกหน่อยค่ะ
ค่ะ
อยากทราบ อยากทราบว่าค้าขายเนี่ยค่ะจะไปได้
ตอนนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะแต่อีกประมาณทั้ง
ค้าขายเนี่ยค่ะ ค่ะ
เกือบปีใหม่ถึงจะดีขึ้น
เหรอคะ
ค่ะ
อ๋อปีใหม่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้ต้องทำอะไรมั่งคะ
ตอนนี้อยากให้ถวายปู่โดยการสวดมนต์และนั่งสมาธิหน่อยค่ะ
ค่ะ
ถวายแด่ท่านท้าวเวสสุวรรณและปู่จตุทิพเนตรค่ะ
ค่ะ
ครับผม
และรับรองว่าอะไรจะดีขึ้นค่ะ
แล้วครอบครัวล่ะคะ แล้วครอบครัวล่ะคะครอบครัวแฟนนะคะ แฟนเขาอยู่สมุทรสงคราม
ครอบครัว
แต่ว่าเรามาอยู่ที่นี่ค้าขายแต่ไปไปมามาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแยกกับแฟนอยู่นะครับเพราะด้วยเหตุผลทางการค้าทางธุรกิจ
ค่ะ เพราะว่าเขาต้องทำสวนของเขาค่ะเราก็ค้าขาย
อาทิตย์หนึ่งก็กลับบ้านกลับครั้งหนึ่งนะครับ
อาทิตย์สองอาทิตย์ก็มาครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็กลับไปอะค่ะ
แฟนก็เรื่อยๆนี่คะไม่ยังไม่มีอะไรเท่าที่เห็น
ค่ะ แล้วอย่างอยากทราบว่าของที่จะบูชาเนี่ย จะทำยังไงคะต้องสั่งหรือไงคะ
อะไรครับ
หมายถึงยังไงคะ
หมายถึงว่าของที่จะบูชาเนี่ยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวฝากเบอร์ทิ้งไว้ข้างหลังนะครับเดี๋ยวผมโทรติดต่อกลับไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ติดต่อส่วนตัวกับอาจารย์นะครับก็มากรุงเทพนิดนึงนะครับ 088-999-0147 นะครับ
083ค่ะ
083 นะครับ
ค่ะ
ขอโทษทีนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเบอร์อาจารย์แก้วสายยาน แห่งองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ 083-999-0147 083-999-0147 นะครับมีปัญหาเรื่องการงานติดขัดหรือว่าโดนคุณไสยด้วยบารมีขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณก็สามารถมาปรึกษามาแก้ไขกันได้นะครับโดยเฉพาะโชคลาภนะครับสมัครนักแลนะครับสายต่อไปนะครับ ขอเป็นสายสุดท้ายนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว วันนี้นะครับก็ เต็มเปี่ยมแล้วนะครับเขาบอกว่า เรา ให้เบรกกันนิดนึงนะครับขอบารมีนะครับขอให้อาจารย์แก้วขอบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณมาประทานพรแก่ผมนะครับและทุกคนในห้องส่งรวมทั้งท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับให้มีพรนะครับขอบารมีของท่านด้วยครับ
ค่ะ ท้ายนี้อาจารย์ก็ขอให้ลูกศิษย์ทุกๆคนนะคะ คิดดีทำดีแล้วสิ่งที่ดีๆก็จะตามมาค่ะ
ครับ ขอพรให้ปู่มาพร
แล้วก็ขอให้
ให้พรปู่
ทุกๆคน จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการ
ครับผมขอบคุณอาจารย์แก้วนะครับและทุกคนครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมในช่วงต่อไปนะครับเราจะมาพบเรื่องของ นะครับการทำนายอีกแบบใหม่คือทักษา ไม่ใช่ทักษา ดวง เลข7ตัว9ฐานยกกำลังสองคืออย่างไรมาจากไหนและมันเกี่ยวกับห้องกับการปาฏิหาริย์ได้อย่างไรนะครับพบสักกันสักครู่นะครับ